แล้ววันนี้เนี่ยแต่งตัวมาเป็นใครเนี่ยลูกฮะ
เป็นพี่ปูครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคราวที่แล้วเธอเป็นพี่เสกนี่นาใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
น้องอาเซียนเคยมาโชว์ที่เวที Super Ten เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาครับ ในลุคของพี่เสกโลโซ
เสกโลโซเนี่ยเขามีแฟนแล้วอาเซียนมีแฟนหรือยัง
ฝังใจ
มีแล้วครับ
ชื่ออะไรบ้าง
ผมแบมกับน้องไปน้องมะนาวไม่แม่นะข้างุน
น้องชื่อมะนาว
เออ
ใช่ป่ะ
ไม่ครับผมมีแฟนใหม่แล้วครับผมไม่อกหักหรอกครับ
แฟนใหม่ชื่ออะไรครับ
น้องออมสินครับปลูกโบสใส่หัวน่ารักน่ารักครับ
ปูโบ ปูโบใส่หัวน่ารักน่ารักด้วยนะเขินเขินเกากีตาร์ใหญ่
แล้วตอนนี้พอหลังจากร้องเพลงอะไรพวกนี้มีใครจ้างไปร้องเพลงบ้างไหม
มีครับ
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย ได้ค่าจ้างเท่าไหร่
ห้าบาทสิบบาทครับ
ห้าบาทสิบบาท
เอาเงินไปทำอะไรเยอะแยะมากมายขนาดนั้นน่ะ
ไปซื้อนมครับ
ไปซื้อนมเออเป้าหมายชีวิตดี
ครับ
อ่ะมา วันนี้จะมาโชว์อะไรครับน้องอาเซียน
จะมาโชว์ร้องเพลงครับ
ของพี่
ของพี่ปูวงศิษย์ครับ
ชื่อเพลงว่า
สุดใจครับ
อ่า
แต่ก่อนที่จะไปเริ่มร้องเนี่ยขอ กำลังใจจากออมสินหน่อยสิให้ออมสินส่งใจมาพูดกับออมสิน
ออมสินผมรักคุณนะ